ทริคง่ายๆสำหรับการสังเกตการเลือกตั้ง1วันของอาสาสมัครนะครับ1ก็คือจับ 2ก็คือจดและก็3ก็คือส่งง่ายๆนะครับก็คือจับ จดส่งนะครับจับนี้คือจับตาสถานการณ์ต่างๆนะครับแล้วก็จดบันทึกข้อมูลที่เราได้เก็บมาในการสังเกตการเลือกตั้งใน1วันนะครับแล้วก็ส่งข้อมูลตรงนั้นไปในแพลตฟอร์มของทาง We Watch ของเรานะครับช่วงเวลาที่เราจะดูกันเราแบ่งเป็น3ช่วงเวลาช่วงเวลาก่อนเปิดหน่วยระหว่างวันและก็ปิดหน่วยนะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปพูดถึง3ช่วงเดี๋ยวเรามาพูดถึงการจัดวางสถานที่หน่วยและก็การจัดวางป้ายบอร์ดหน้าคูหาก่อนนะครับก็คือหน่วยเลือกตั้งเนี่ยจริงๆมันควรจะเป็นทางที่ไม่ลาดชันมากเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกต่อคนพิการเนาะก็อันที่2ก็คือมันก็ต้องมีแผ่นทึบนะครับที่ปิดไว้หลังคูหาเพื่อที่จะไม่ให้ มีคนมาสอดส่องดูการลงคะแนนของผู้มาใช้สิทธิ์ต่อไปก็คือบรรยากาศโดยรวมหน่วยเลือกตั้งนะครับว่ามีประชาชนมาอยู่ระหว่างหน่วยเลือกตั้งเยอะไหมหรือว่ามีคนมารอใช้สิทธิ์เป็นยังไงนะครับการดู บอร์ดที่ติดไว้หน้าหน่วยนะครับจะมีบอกว่าหน่วยนี้เป็นหน่วยที่เท่าไหร่ หน่วยนี้อยู่ที่ไหนนะครับจังหวัดอะไรอะไรเงี้ยมันจะบอร์ดตรงหน้าหน่วยพอดีเลยนะครับแล้วก็จะมีเอกสาร 5/5 ที่พูดถึงว่ามีผู้มีสิทธิ์เท่าไหร่ รับบัตรมาเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะมีตัวของประกาศผู้ มีสิทธิ์ในหน่วยนั้น ผู้ที่ลงสมัครในเขตนั้นอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีคู่มือบอกว่าการกาบัตรดีบัตรเสียเป็นยังไงประกาศตรงนี้จะอยู่ในบอร์ดตรงนั้นรวมหมดเลยก็อยากจะให้พวกเราได้ดูกันนั้นก็มาเป็นช่วงที่1เลยนะครับช่วงก่อนเปิดหีบและก็ระหว่างการเปิดหีบนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง เอาง่ายๆก่อนว่าก็จะมี คนมารอที่จะมาใช้สิทธิ์เนาะในระหว่างก่อน8โมงนะครับก็จะมีบรรยากาศว่ามีคนมารอใช้สิทธิ์เท่าไหร่มีเจ้าหน้าที่จัดวางหน่วยเสร็จหรือยังเจ้าหน้าที่มีความพร้อม ในการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้ยังไงบ้าง การติดบอร์ดหรือว่าขึ้นบอร์ดในที่เรากล่าวขึ้นไปก่อนหน้านั้นว่าติดไว้หรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ดูบรรยากาศโดยรวมตรงนั้นอีกอย่างหนึ่งก็คือเปิดหีบนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะโชว์กล่องนะครับกล่องใสที่เอาไว้หย่อนบัตรเนาะว่าในกล่องไม่มีบัตรเลือกตั้งหรือว่าไม่มีอะไรที่อยู่ในกล่องนั้นเป็นกล่องเปล่าครับต่อมาก็จะเป็นการ มีการไปเซ็นของประชาชนที่ไปรอใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้เป็นพยานว่าในหีบนั้นไม่ได้มีอะไรที่อยู่ในหีบนะครับแล้วจากนั้นก็จะมีการซีล หีบไว้เพื่อไม่ให้เปิดหรือว่าสามารถเอาอะไรไปใส่ได้นะครับยกเว้นการหย่อนบัตรต่อมาก็จะเป็นการดูบรรยากาศ หลังจากเปิดหน่วยเนาะก็คือช่วงที่2ของเราก็คือช่วงระหว่างวัน มีบรรยากาศเป็นยังไงมีการขนคนมาใช้สิทธิ์หรือเปล่าหรือว่ามีการคุกคามข่มขู่หน้าหน่วยหรือเปล่าหรือบรรยากาศโดยรอบนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะให้เป็นข้อควรระมัดระวังของอาสาที่จะไปสังเกตการเลือกตั้งของเราก็คือการถ่ายรูปนะครับการถ่ายรูปนี้เราสามารถถ่ายนอกคูหาได้นอกหน่วยเนาะนอกหน่วยก็คือการมีเส้นกั้นสีเหลืองที่จะกั้นระหว่างหน่วยกับข้างนอกนะครับอันนี้เราสามารถถ่ายข้างนอกได้ ครับทั้งรูปแล้วก็วิดีโอแต่ว่าเราห้ามเข้าไปถ่ายข้างในหน่วยก็คือตรงที่เจ้าหน้าที่ทำงานนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือจะรบกวนการทำงานของเจ้าหน้าที่แล้วก็เราอาจจะไปก่อความวุ่นวายตรงนั้นนะครับอีกข้อควรระวังหนึ่งก็คือการถ่ายรูปเราห้ามไปถ่ายเจาะจง การกาบัตรของผู้มาใช้สิทธิ์นะครับอันนี้ก็คือข้อควรระวังที่เราทำไม่ได้เนาะต่อมานะครับเราก็จะมาดู การปิดหน่วยนะครับแล้วก็การนับคะแนน อันนี้จะเป็นช่วงที่พีคที่สุดสำหรับการเลือกตั้งนะครับก็คือมันจะมีการนับคะแนนแล้วก็เราจะรู้ว่าในหน่วยนั้นมีใครเป็นผู้ชนะนะครับแล้วก็มีผู้มาใช้สิทธิ์เท่าไหร่นะครับคือเราจะ แบ่งออกเป็น2ช่วงนะครับก็คือช่วงแรกก็คือการปิดหีบนะครับปิดหีบปิดตรงเวลาหรือเปล่าก็คือปิดตรงเวลาก็คือ 5 โมงเย็นนะครับแต่ว่าในระหว่างก่อน 5 โมงถ้าหากยังมีผู้มารอใช้สิทธิ์อยู่ผู้มารอใช้สิทธิ์นั้นก็สามารถใช้สิทธิ์ได้นะครับหลังจากที่ปิดหีบไปแล้วนะครับก็จะเป็นการจัดเตรียมเพื่อที่จะนับคะแนนสำหรับเจ้าหน้าที่เนาะแล้วก็จะมีการทำลายบัตรก็คือบัตรที่มันเหลือจากผู้มาใช้สิทธิ์แล้วก็ติดเอกสาร 5/7 ก็คือเอกสารที่มันจะบอกว่ามีผู้มาใช้สิทธิ์เท่าไหร่บัตรเหลือเท่าไหร่หลังจากติดเอกสาร 5/7 แล้วก็จะเป็นช่วงเวลาการนับคะแนนเนาะหลังจากที่เจ้าหน้าที่เตรียมสถานที่เตรียมบอร์ดเตรียมอะไรเสร็จแล้วเนาะซึ่งปีนี้นะครับปี 66 นี่จะเป็นการเลือกตั้งที่ต่างจากปี 62 ก็คือแบบ 62 มันจะใช้บัตรใบเดียวแต่ว่าปี 66 จะเป็นการใช้บัตร 2 ใบก็คือแบบเขตแล้วก็แบบบัญชีรายชื่อซึ่งการนับคะแนนจะเป็นการนับพร้อมกันอาจจะทำให้เกิดความสับสนในการติ๊กคะแนนของเจ้าหน้าที่กปน.นะครับก็อยากจะให้อาสาสมัครดูเรื่องนี้ดีๆด้วยว่าเป็นการนับคะแนนหรือว่าการติ๊กคะแนนแบบที่มันตรงตามที่เจ้าหน้าที่ได้ขานออกมาหรือเปล่าถ้าหากมีข้อผิดพลาดของเจ้าหน้าที่เราสามารถทักท้วงหรือว่าท้วงติงเจ้าหน้าที่ได้แม้แต่ในการนับคะแนนผิดพลาดหรือว่าการติ๊กคะแนนผิดพลาดอย่างนี้นะครับแล้วก็เราต้องบอกก่อนว่าในการนับคะแนนเราสามารถใช้กล้องถ่ายรูปถ่ายที่บอร์ดได้นะครับแต่ว่าต้องเป็นหลังจาก นับคะแนนเสร็จแต่ว่าถ้าถ่ายวิดีโอในการนับคะแนนแบบ real time เรื่อยๆครับอันนี้สามารถถ่ายได้ หลังจากที่นับคะแนนเสร็จนะครับเราก็จะดูที่ตรงบอร์ดเนาะว่าในบอร์ดนั้นคะแนนที่บวกแล้วตรงกับเอกสาร 5/7 หรือเปล่าถ้ามีข้อผิดพลาดหรือว่าคะแนนตรงนั้นไม่ได้ตรงกับ 5/7 ก็สามารถท้วงติงเจ้าหน้าที่ได้ว่าคะแนนมันขาดหรือมันเกินมาจากตรงไหนนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะทำการพิจารณา แล้วก็อาจจะมีการนับคะแนนใหม่หรือแม้แต่การเลือกตั้งใหม่ในหน่วยนั้นๆนะครับที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นการสังเกตการณ์นะครับใน1วันคร่าวๆของการที่เราจะไปลง field ไปสนุกกับมันในการเลือกตั้งรอบนี้นะครับซึ่งในเว็บไซต์ electionwatchth.org นะครับก็จะมี checklist นะครับสิ่งที่ต้องสังเกตในทุกช่วงของการเลือกตั้งไว้ให้แล้วนะครับสามารถเข้าไปจับ จดส่งได้ที่เว็บไซต์นี้เลยครับ วิธีการสมัครเป็นอาสาสมัครสังเกตการเลือกตั้งของ We Watch อย่างแรกคือเข้าไปที่เว็บไซต์ electionwatchth.org แล้วกดสมัครเป็นอาสาสมัครสังเกตการเลือกตั้ง โดยสามารถล็อกอินผ่าน Gmail Twitter หรือ Facebook แล้วกรอกข้อมูลตามแบบฟอร์ม เมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดส่งใบสมัคร เพียงเท่านี้ก็ถือเป็นการจบขั้นตอนของการสมัครเป็นอาสาสมัครของ We Watch แล้ว บนเว็บไซต์ electionwatchth.org ยังมีฟีเจอร์รายงานสถานการณ์การเลือกตั้ง และแจ้งเหตุผิดปกติ เพื่อให้อาสาสมัครและประชาชนทั่วไปเข้ามารายงานได้ โดยข้อมูลที่อาสาสมัครแจ้งมาจะถูกรายงานแบบเรียลไทม์บนหน้าเว็บไซต์ เลือกตั้งครั้งนี้ประชาชนจะรวบรวมผลคะแนนเอง ด้วยการถ่ายภาพผลคะแนนการเลือกตั้ง และส่งไปยังเว็บไซต์ vote62.com สามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร และสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางนี้ได้เลย